นี้มีรถหล่อๆมาแนะนำกันอีกคันหนึ่งนะครับผมกับเจ้า HONDA Civic FE e:HEV RS ปี 2023 คันนี้รถใหม่ดีไซน์สวยสปอร์ต มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรไฮบริดเลย และคันนี้ตรวจสอบจาก Goo Inspection มาแล้ว 344 จุดว่ารถสวยจริง เดี๋ยวเรามาดูสีรอบๆคันของเจ้าคันนี้กันเลยว่าสวยจริงไหม เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับว่าสีของเขาคันนี้สวยจริงไหมนะ นี่นะครับ ด้านหน้าของเขาสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยเศษหินกระเทาะเลยนะฮะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันจากโรงงานเลยนะครับผมนี่ ยางของเขาที่ให้มาก็ปีใหม่ด้วยนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมเลย เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ด้านหลังของเขาก็มาให้มีเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดนะฮะแล้วก็โลโก้โครเมียม RS ยังอยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับ ยังใหม่เอี่ยมไม่มีรอยแตกหักอะไรเลยนะ นี่ให้ดูสีของเขารอบๆคันกันเลยนะครับผม มาดูกันที่ไฟหน้าของคันนี้กันเลยดีกว่าว่าไฟหน้ามีตำหนิมีรอยอะไรไหมนะ นี่ไฟหน้าของเขาครับ ก็จะเป็นไฟหน้า LED พร้อม DRL นะฮะ นี่ไฟหน้าสไตล์เฉียบคมแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Daytime Running แบบนี้เลยนะฮะ ส่วนกระจังหน้าของเขานะครับ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นของ RS นะครับ จะเป็นแบบนี้เลยรูปทรงสปอร์ตพรีเมียมมากเลยนะฮะ นี่ มาดูกันที่ยางกันเลยนะฮะ ยางคันนี้จะเป็นยางมิชลินนะฮะ พร้อมล้อแม็กอัลลอยแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นของรุ่น RS นะครับ จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะ แล้วก็คันนี้ดอกยางยังอยู่ครบแน่นอยู่เลยนะฮะ ใช้ได้อีกหลายปีเลยนะครับ กับยางนี้ นี่แล้วก็ตรวจสอบจาก Goo Inspection มาให้พร้อมแล้วนะครับ 344 จุดว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำหรือไฟไหม้เลยนะ ภาษีไม่ขาดติดฟิล์มกันแสงมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ ในส่วนของกระจกของเขาก็จะมี LaneWatch ให้ดูด้วยนะครับ นี่ ไว้ดูทางด้านซ้ายนะครับ เวลาขับขี่นะ แล้วก็กระจกของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย ตัดกับตัวรถนะครับ นี่เปิดออกมาแล้วนะครับ ภายในเป็นยังไงบ้างครับ นี่ ภายในค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็สภาพใหม่เอี่ยมเรียบร้อย ไม่มีริ้วรอยแม้แต่นิดเดียว รถคันนี้เหมือนป้ายแดงจริงนะครับ แล้วก็ขับน้อยด้วย เจ้าของเก่าดูแลดีด้วยนะฮะ นี่ ค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะ รอยน็อตไม่เคยขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับคันนี้ แล้วก็ด้านข้างของเขาก็จะมีหุ้มด้วยคาร์บอนนะฮะ แล้วก็ที่พักแขนก็จะเป็นหุ้มด้วยหนังนะแบบนี้เลย ค่อนข้างที่สปอร์ตจริงๆเลยนะคันนี้ แผ่นเพจอะไรยังอยู่ครบสติกเกอร์ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่เลขตัวรถนะฮะ นี่ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ เปิดออกมาเลยนี่ ด้านหลังก็จะมีแอร์มาให้2ช่อง 2ช่องแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่เสียบ USB นะฮะ นี่แบบ fast charge ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะ ครบเครื่องจริงๆนะครับ กับเจ้า e:HEV RS คันนี้นะ แล้วก็มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะ สามารถใส่แก้วน้ำได้2ช่อง นี่แบบนี้เลย ก็คือคันนี้นั่งได้สบายๆเลยนะครับ ถ้าเดินทางกัน4คนนะ หรือว่า5คนก็จะ อึดอัดนิดนึง แต่ว่าโดยรวมแล้วแอร์2ช่อง นั่งสบายนะ มาด้านหลังเลย ไฟด้านหลังของเขานะครับ ก็จะเป็นไฟแบบรูปทรงแบบนี้เลยนะฮะ นี่ โลโก้ยังอยู่ครบมาพร้อมสปอยเลอร์หลังสีดำแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวมาเปิดท้ายให้ดูกันครับว่าคันนี้มีของแถมอะไรให้บ้างนะ เปิดออกมาแล้วนะครับ นี่ด้านหลังค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ แล้วก็เก็บของ กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 4-5 ใบเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถพับเบาะเพิ่มไปอีกได้ด้วยนะครับ ดึงสลัก มาก็สามารถพับได้ ในส่วนของ ชุดอุปกรณ์นะครับ มีให้ครบชุดเลยนะครับ นี่ แล้วก็ ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ของคันนี้ก็จะให้มา2จุดเลยนะ นี่ แล้วก็มีกล้องหลังมาให้พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวไปดูข้างด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับ นี่มาดูกันที่เลขไมล์เลย คันนี้จะอยู่ที่ 25,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง รถใช้งานน้อยมาก กับปีใหม่ด้วยนะ ถือว่าลูกค้าเก่าค่อนข้างดูแลมาดีเลยนะครับผม แล้วก็ทางเราก็ ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะฮะ นี่ สภาพเบาะใหม่เอี่ยม เบาะจะเป็นเบาะหนังกลับนะครับ คล้ายๆกับอาคันทาร่าเลยนะ ในส่วนของพวงมาลัยก็กระชับมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เซตระบบอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะ ในส่วนของ media นะครับ ฟัง FM ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ ดูเช็ค แบตเตอรี่ของคันนี้ได้ด้วยนะครับ ช่องแอร์ของเขาก็จะเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับ สามารถปรับได้ทุกปุ่ม ปรับลดอุณหภูมิปรับอะไรได้หมดเลยนะครับผม ปุ่มยังใช้สามารถใช้งานได้ครบนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ wireless charging นะฮะ สามารถชาร์จแบตแบบ ไร้สายได้เลยวางโทรศัพท์ไปเฉยได้เลยนะ นี่ ในส่วนของเกียร์ของเขานะครับ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ ECVT แบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็จะนุ่มนวลนะฮะ นี่ เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็จะ smooth แล้วก็มีโหมดปรับระดับมาให้ 3 โหมด Econ Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ ช่องเก็บของเขาก็เก็บของได้เยอะเลยนะฮะ นี่ สามารถเก็บของได้เยอะจริงๆ แล้วก็ ด้านบนของเขาไฟยังกดติดทุกปุ่มนะฮะ ไม่มีปุ่มไหนที่กดไม่ติดเลยนะครับผม เปิดลองดูว่ามีไฟไหมไม่มีไฟนะฮะคันนี้ กระจกด้านบนก็ยังอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับนี่ให้ดูแบบละเอียดเลยนะคลิปนี้เรารีวิวแบบละเอียดเลย ให้ดูทุกจุดจริงๆครับนี่เปิดให้ดูหมดเลยนะ ด้านบนใส่ช่อง แว่นตานะครับก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ ไฟก็ยังติดอยู่เลยนะครับนี่ส่วนลำโพงของเขาน่าจะเป็นลำโพงของ Bose นะครับผมรอบคันเสียงดีจริงๆคันนี้ มาในส่วนของเล่มจดทะเบียนนะครับนี่เป็น Honda Civic นะครับออกเมื่อปี 2023 นะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 1,900 ซีซีนะฮะนี่แล้วคันนี้ก็จะมี คู่มือมาให้พร้อมเลยนะครับของ Honda เลยนะเล่มคู่มือนี่มีอยู่ครบเลยนะครับผม นี่ ครบ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ พวงมาลัยนะครับนี่พวงมาลัยลืมบอกไปนะครับว่าพวงมาลัยคันนี้สามารถเซตได้ เป็นออปชั่นของเจ้า RS eHEV นะฮะนี่จะเป็นแบบว่า ไม่ออกจากเส้นในเลนของถนนนะครับนี่แบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะขับสนุกจริงนะครับกับคันนี้ นี่ เราสามารถเซตได้หมดเลยนะ แล้วก็มาดูที่ห้องเครื่องเครื่องยนต์คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร eHEV นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้านะฮะน้ำมันผสมไฟฟ้าแบบนี้เลยนะน็อตเราไม่เคยขยับเลยสักตัวเลยครับแล้วก็มอกยังอยู่ครบสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะครับผม นี่ แบบนี้เลยนะให้ดูแบบชัดๆนะฮะนี่แล้วเครื่องยนต์คันนี้ เนื่องด้วยเป็นไฟฟ้านะครับเครื่องยนต์จะเงียบมากสตาร์ทแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าสตาร์ทรถนะ เงียบจริงๆให้ดูเลยนะครับซูมให้ดูเลยนะ ค่อนข้างสภาพเรียบร้อยเลยนะครับ clean เลยซื้อไปลูกค้าซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรเข้าศูนย์ เช็คระยะตามปกติได้เลยนะในส่วนของราคาคันนี้นะครับจากราคาที่เคยตั้งไว้นะฮะ 988,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าดูมาจากคลิปนี้นะครับลดไปเลยนะครับเหลือแค่ 938,000 บาทเท่านั้นเองนะครับลดไปต้อง 50,000 กว่าบาทเลยนะถ้าดูจากคลิปนี้นะบอกว่ามาจาก YouTube นะครับผม นี่ แล้วก็ตรวจสอบมาให้ครบแล้วด้วยนะครับ344 จุดหากใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อมาได้ที่ 84 CARCENTER เลยนะครับหรือโทร 0848488844 นะครับ